สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องการสร้างตัวฝ้าเพดานนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นครับให้เราทำการเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรมตัวนี้ผมได้โมเดลตัวอาคารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวิธีการสร้างฝ้าเนี่ยให้เรา ทำการสร้างแปลนฝ้าขึ้นมาก่อนนะครับ มาที่ View เลือก Plan View จากนั้นเลือกมาที่ Reflected Ceiling Plan นะครับ กดเข้ามา เราจะสร้างฝ้าที่ระดับพื้นชั้นไหน ผมสร้างที่ระดับพื้นชั้น 1 ผมเลือกเป็น floor level 1 ได้แล้วกดโอเค นี่นะครับ เราก็จะได้ตัวแปลนฝ้าขึ้นมา แปลนฝ้าเนี่ยมันจะมองแบบย้อนขึ้นไปนะครับ มองจากพื้นย้อนขึ้นไปด้านบน เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะครับ คราวนี้การสร้างฝ้าเนี่ยให้เราใช้คำสั่งตัว architecture เลือก Ceiling เลือกรูปแบบของฝ้า ตัวนี้เลือก material เนี่ยผมไม่ขออธิบายวิธีการสร้างนะครับ คร่าวๆก็คือให้เราเลือกมาแล้วก็กด edit type แล้วก็ duplicate ตั้งชื่อ material ตามที่ต้องการนะครับ อันนี้ผมก็เลือกเอาฝ้ามาสักหนึ่งชนิด ใช้คำสั่งตัว sketch ceiling นะครับ sketch ceiling แล้วก็ทำการวาดตัวฝ้านะครับ ตัวใช้คำสั่ง line ในการวาด ไปเรื่อยๆนะครับ รอบด้านเลยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับให้เรากด มาเช็คค่าระดับนะครับ ว่า ระดับฝ้าเราต้องการที่ระดับเท่าไหร่ ผมต้องการที่2.80 เมตรนะครับ 2,800 มิลลิเมตรได้แล้วกดเครื่องหมายถูก ทำการตัด section ดูครับ ใช้คำสั่งตัว section เลือกเป็น building section แล้วก็ตัดผ่าดูครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เราจะได้ section เพิ่มขึ้นมา นี่นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัวฝ้าขึ้นมาแล้ว คราวนี้ในกรณีที่เราต้องการทำ พวกฝ้าหลุมต่างๆเนี่ยทำยังไงนะครับ ให้เรากลับมาที่หน้า Ceiling Plan Level 1 ฝ้าหลุม ผมจะเลือกตัวฝ้านะครับ ตัวฝ้าตัวเดิมทำการ edit boundary นะครับ edit boundary แก้ไขเส้นขอบเขต ผมต้องการให้มัน offset รอบด้านเนี่ย 60 เซนนะครับ ใช้คำสั่ง offset ป้อนค่า offset 600มิลลิเมตร ติ๊ก เครื่องหมายถูกตรง copy แล้ว offset เข้าไปนะครับ สังเกตเส้นปะ offset เข้าไป จากนั้นใช้คำสั่ง trim extend นะครับ ตัดต่อเส้น โอเค กดเครื่องหมายถูกครับผม เราลองมาดูรูป 3D view ก่อนนะครับ ตอนนี้ ในส่วนที่เรา offset เข้ามาเนี่ย มันจะถูกตัดนะครับ ถูกเจาะเป็นช่องของฝ้า คราวนี้ เราจะทำการสร้างตัว ผนังฝ้าขึ้นมานะครับ ผนังฝ้าเนี่ยผมจะใช้คำสั่ง wall ในการสร้าง ให้เรามาที่หน้า ceiling plan level 1 เลือกใช้คำสั่ง wall ตัวนี้ผมก็สร้างตัว type ของ wall ขึ้นมาเป็นตัว ceiling นะครับ ระดับ base offset อยู่ที่ floor level 1 นะครับ base constraint อยู่ที่ floor level 1 base offset อยู่ที่2เมตร80นะครับ 2800 top constraint ผมกำหนดเป็น unconnect นะครับ กำหนดค่าความสูงสูงสัก 15 เซนนะครับ 150มิลลิเมตร ใช้คำสั่ง rectangle นะครับในการวาดจากมุมถึงมุม สังเกตว่ามันจะเข้าไปมุมนอกนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ location เป็น interior จาก มุมถึงมุม เอากรอบ 60 เซนเป็นเกณฑ์นะครับ โอเคประมาณนี้ ดูรูป section นะครับ รูปตัด เห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้ผนังขอบด้านข้างแล้ว ต่อมาเราจะทำการ offset ผนังอีก ชั้นหนึ่งขึ้นมานะครับ มาที่หน้า floor level 1 ceiling plan floor level 1 นะครับ ใช้คำสั่ง offset มาที่ modify offset นะครับ offset ออกไป สัก 15 เซนนะครับ 150มิลลิเมตร ติ๊กเครื่องหมายถูกตรง copy นะครับ แล้วชี้ที่ตัวฝ้า ในตัวผนังของฝ้านะครับ กดแท็บหนึ่งครั้ง มันจะเป็นการ offset ออกไปทั้งหมดนะครับ พอได้เส้นประแล้วเราก็คลิกลงไปหนึ่งครั้ง นะครับ ต่อมาเรามาเช็คค่าระดับนะครับ ค่าระดับเนี่ย มาดูที่รูป section ตรงนี้มันต้องสูงขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ สูงขึ้นไปเท่าไหร่ มันต้องเผื่อค่าไอตัว โครงข้าวของฝ้านะครับ ผมเผื่อไว้สัก ประมาณ 5 เซนแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูรูป 3D View นะครับ ผมคลิกที่ตัวฝ้า รอบนอกนะครับ Offset ขึ้นไปเป็น 2850 แล้วก็ความสูงสัก 25 สูงไปหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ ลองเขียนใส่กระดาษดูว่าค่าระดับต่างๆ เราจะเอาเท่าไหร่ ก็ยึดตามนั้นเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ผนังฝ้าทั้งสองด้านออกมาแล้วครับ ทั้งด้านในและด้านนอก ต่อมาเราจะทำการสร้างฝ้าอีก step หนึ่งขึ้นมานะครับ มาที่ floor level 1 ceiling plan นะครับ ตอนนี้เรามองไม่เห็นตัวฝ้าใช่ไหมครับ ให้เราปรับ ตัวนี้ครับ Visual Style เป็นแบบ wireframe ให้มองทะลุนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งตัว Architecture เลือก Ceiling Create Ceiling นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Rectangle สร้างครอบมา ประมาณนี้ ค่าระดับเอาสัก 3050 นะครับ ลองดูก่อน จากนั้นก็กด Finish เครื่องหมายถูก ดูรูป section ค่าระดับถูกต้องไหม โอเค ระดับถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ งานก่อสร้างจริงๆเนี่ยมันควรจะมีฝ้ามาปิดช่องว่างนะครับ เพื่อไม่ให้แมงหรือจิ้งจกเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างฝ้าอีก step หนึ่งปิดบริเวณส่วนนี้นะครับ ให้เราใช้คำสั่งตัว Architecture Ceiling นะครับ แล้วก็สร้าง Sketch Ceiling Rectangle นะครับ สร้างปิดช่องว่างกันแมลงกันจิ้งจกเข้าไปอยู่กันงูเข้าไปอยู่นะครับ ค่าระดับ 20 2850 ได้แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ ดูรูป section อีกครั้งหนึ่งโอเค ค่าระดับตอนนี้ถูกต้องหมดแล้วนะครับ เราก็จะได้ฝ้า เป็นแบบฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าฝ้าหลุมธรรมดาก็แค่ดึงตัวนี้ไปสุดข้างบนแค่นั้นเองนะครับ หวังว่าจะนำไปประยุกต์ในการสร้างฝ้าได้หลากหลายลวดลายนะครับ ดูรูป 3D View อาจจะทำการตัด section ดูเพื่อเช็คความชัวร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ Property Section Box ตัดปุ๊บนะครับ ดูออกมาแล้วนะครับ สวยงาม คราวนี้ในส่วนของการถอดปริมาณงานเนี่ยทำยังไงนะครับ ตัวที่เป็นผนังของฝ้านะครับ มันต้องถอดในคำสั่ง category ของ wall นะครับ ส่วนตัวฝ้าก็ถอดจาก ceiling เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เราเอาตัวฝ้าก่อนนะครับ ฝ้าเราคลิกที่ตัวฝ้าดู category นะครับ มันอยู่ในหมวด ceiling จากนั้นให้เราคลิกขวาเลือก new schedule quantity เลือกมาที่หมวด ceiling นะครับ ก็เลือกมาเป็นผมเอาเป็น type mark แล้วก็ family and type จากนั้นก็ area ได้เลยกดโอเคนะครับ นี่นะครับ ตัวฝ้าก็จะออกมาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะทำการรวมข้อมูลเข้าด้วยกัน มาที่ตัว sorting grouping edit เลือก sort by type mark family and type แล้วก็ปลดล็อกตรง item every distance ได้เลยกดโอเคนะครับ คราวนี้เราไปทำการแก้ไขค่า formatting นะครับ formatting edit แล้วก็เลือก area กดเป็น calculate total ตัวนี้ชิดฝั่งขวาแล้วก็ fill format ทศนิยมกำหนดเป็น 2 ตำแหน่งนะครับ ได้แล้วกดโอเค กดโอเค นี่ครับ เราก็จะได้ปริมาณงานฝ้าออกมา คราวนี้ในส่วนที่เป็นผนังทำยังไงนะครับ เราคลิกที่ตัวผนังฝ้า มันอยู่ใน category ของ wall นะครับ เพราะฉะนั้นให้เรามาที่หน้า schedule quantity คลิกขวา new schedule quantity จากนั้นเลือกมาที่หมวด wall ได้แล้วกดโอเค เราก็เลือกเป็น type mark เช่นเดิม แล้วก็ family and type แล้วก็ area พื้นที่ ตรงนี้ sorting grouping เราเลือกเป็น type mark family and type ปลดเครื่องหมายถูกออก มาที่หน้า formatting นะครับ เราก็เลือกเป็น area กำหนดค่า alignment ชิดฝั่งขวา right fill format เอาเครื่องหมายถูกออก ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ได้แล้วกดโอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับ เลือกเป็น calculate total เพื่อทำการรวมทั้งหมดออกมาได้แล้วกดโอเค นี่ครับ เราก็จะได้ข้อมูลขึ้นมา เห็นไหมครับ ตัว ceiling ก็จะปรากฏขึ้นมา มีทั้งหมด 3.87 ตารางเมตรนะครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะได้ทั้งตัวโมเดล แล้วก็ตัวปริมาณงานฝ้าออกมาแล้วครับ สวยงามนะครับ ลองไปประยุกต์ปรับแต่งใช้กันดูนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ